นาซาควักเงินปรับปรุงห้องน้ำในอวกาศพร้อมระบบสุญญากาศ ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่านักบินอวกาศนั้นมีการขับถ่ายอย่างไรเมื่ออยู่บนสถานีอวกาศค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะนาซาได้ควักเงินจำนวนมหาศาลเลยในการพัฒนาและปรับปรุงห้องน้ำนะคะในสถานีอวกาศ บอกเลยว่าการขับถ่ายบนอวกาศนั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ องค์กร องค์การนาซาเนี่ยควักเงินซื้อชักโครกระบบสุญญากาศ เพื่อนำไปติดตั้งบนสถานีอวกาศอำนวยความสะดวกแก่นักบินอวกาศที่ปฏิบัติงานอยู่นอกโลกค่ะ โดยชักโครกบนอวกาศนะคะ เพียงหนึ่งโถมีราคาสูงถึง สิบเก้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะเหตุผลที่มันแพงถึงขนาดนั้นเนี่ย นาซาได้เผยข้อมูลว่าชักโครกที่นำไปติดตั้งบนสถานีอวกาศนั้น ไม่เหมือนกับชักโครกที่ใช้บนโลกค่ะ เพราะว่าประกอบไปด้วยระบบดูดสุญญากาศแรงสูง มีระบบการวางท่อภายในที่ค่อนข้างซับซ้อน เพื่อดูดของเสียที่เหล่านักบินปล่อยออกไปสู่อวกาศอันเวิ้งว้าง และหลังจากนั้นค่ะของเสียก็จะถูกชั้นบรรยากาศของโลกนะคะ ดูดเข้าไปและทำการเผาไหม้ให้สลายไปจนดูเหมือนกับดาวตก โดยชักโครกที่นาซาซื้อมานี้ได้มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันเจ็ด แล้วนะคะ ซึ่งทางบริษัทผลิตโถสุขภัณฑ์ในรัสเซียเป็นผู้ขายให้ในราคาสุดโหด แต่นาซากลับบอกว่าราคาแค่นี้ถือว่าถูกกว่าการสร้างชักโครกเองเสียอีก โดยในปีนี้ค่ะ นาซาวางแผนปรับปรุงระบบสุขภัณฑ์ในสถานีอวกาศให้มากขึ้นนะคะ พร้อมกับสั่งซื้อโถชักโครกตัวใหม่ที่ล้ำยิ่งกว่าตัวเก่า ด้วยงบ ยี่สิบสาม ล้านเหรียญค่ะ หรือประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ ยึดเอาวัสดุที่เป็นไทเทเนียมในการผลิต รวมไปถึงปรับปรุงให้นักบินอวกาศหญิงสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นอีกด้วย โดยจะมีการนำไปทดสอบการใช้ที่สถานีอวกาศของนาซาก่อน แล้วค่อยไปปล่อยยังดวงจันทร์พร้อมกับแคปซูลโอไลออนของนาซาค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ